กับคุณอาฮาเรนที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆกัน แต่กลับรู้สึกห่างเหินยังไงก็ไม่รู้ คุณอาฮาเรนอรุณสวัสดิ์ นั่งอยู่โต๊ะข้างๆกันก็ฝากตัวด้วยนะ อันนี้ทำตกนะ
どうしたよ。
นี่ฉันถูกเกลียดอยู่หรือเปล่านะ ปะ มีอะไรเหรอ กำลังพูดอะไรอยู่นะ กำลังพูดอะไรอยู่นะ เอ๊ะ ลืมเอาตำราเรียนมางั้นเหรอ
距離
จะใกล้เกินไปมั้ง
近くね。
คุณอาฮาเรน
本当に
เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้เลยแฮะ
取れない人だ。いろんな意味で。
ในหลายๆความหมายเหรอนะ
ขอบคุณนะ
คุณอาฮาเรนที่คาดเดาไม่ได้ เริ่มฉายเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นี้ ก็บอกว่าจะใกล้เกินไปมั้ง